จงจำไว้นะ เมื่อเราแก่แล้ว ห้าสิ่งนี้ทำได้เลยแบบไม่ต้องอายใคร และไม่ต้องรู้สึกผิด หนึ่ง ใส่เสื้อผ้าเก่าๆที่ราคาไม่แพง เพราะถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้แล้วมีความสุข มันก็น่าจะเพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองกับเสื้อผ้าที่ราคาแพงๆ ไม่จำเป็นต้องมีหน้ามีตาในสังคม ไม่ต้องทำให้สังคมประทับใจ เพราะถ้าคุณตามกระแสสังคม คุณจะเหนื่อยมาก และคุณจะสูญเสียความเป็นตัวเอง ไม่ต้องอายใครหรอกที่ไม่มีหน้ามีตาทางสังคม และก็ไม่ต้องรู้สึกผิด ถ้าต้องอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักและมีความสุข เพราะเวลาที่คุณเดือดร้อน ชีวิตมีปัญหา สังคมก็ไม่ได้มาช่วยคุณ สอง เลือกคบเพื่อนที่ดีๆ การคบเพื่อนไม่ต้องเน้นปริมาณ แต่ให้เน้นคุณภาพ แม้คุณจะมีเพื่อนน้อย ก็ไม่ต้องอายใคร ดีกว่าคนที่มีเพื่อนเยอะ แต่พึ่งพาอะไรไม่ได้เลย การมีเพื่อนดีก็ทำให้ชีวิตเราดี คำว่าเพื่อนมันไม่ได้วัดกันที่เงินในกระเป๋า ไม่ได้วัดกันที่หน้าตา หรือไม่ได้วัดกันที่ฐานะทางสังคม แต่เพื่อนคือคนที่จะอยู่กับเราในทุกช่วงชีวิต และก็ไม่ต้องรู้สึกผิด ถ้าคิดจะคัดคนที่ไม่จริงใจออกไปจากชีวิตคุณ สาม จงดูแลพ่อแม่ให้ดี เพราะท่านทั้งสองคือคนที่สำคัญ ร้อยพันความดีก็ไม่เท่าการมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ในตอนที่ยังอยู่ด้วยกัน ควรจะดูแลกัน ทำดีต่อกันให้มากๆ เพราะตอนที่ท่านจากไป แม้ว่าคุณจะเรียกท่านดังขนาดไหน ท่านก็ไม่มีทางได้ยินคุณ การดูแลพ่อแม่มันไม่ใช่ภาระ แต่คุณคือคนมีบุญมากกว่าที่ได้ดูแลพ่อแม่ สี่ จงอยู่ให้เป็นและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ต้องไปสนใจใครว่าเขาจะมองเรายังไง เราโตแล้วตัดสินใจอะไรเองได้ ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาคิดให้ว่าเราต้องเป็นแบบนั้นหรือแบบนี้ เพราะถ้ามันคือสิ่งที่เราต้องการก็จงทำมัน จงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย อยู่แบบพอมีพอกิน ไม่ต้องไปสนใจลมปากคนอื่น เพราะเขาไม่ได้หาข้าวหาน้ำให้เรากิน เพราะการใช้ชีวิตให้เป็น อยู่ง่ายกินง่าย ไม่เดือดร้อนใคร มันมีความสุขที่สุดแล้ว ห้า เลิกคบคนที่คิดลบ เพราะคนเหล่านี้เขาจะทำให้ความสุขของคุณลดลง ไม่ต้องรู้สึกผิด ถ้าคุณคิดจะทิ้งคนเหล่านี้ออกจากชีวิต ชีวิตคุณจะดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอยู่กับคนที่มี mindset ดี เพราะคนเหล่านี้นี่แหละ เขาจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น อยากเป็นคนแบบไหนก็จงพาตัวเองไปอยู่กับคนแบบนั้น อย่าใช้ชีวิตให้ซับซ้อน อะไรที่มีความสุขก็ควรทำ อะไรที่มันไม่ดีก็โยนมันทิ้งไป เพราะชีวิตคนเรามันไม่ได้ยาวนานขนาดนั้น